ครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการแก้ไขปัญหานะครับ ดู YouTube ในตัว Windows 11 นะสำหรับท่านใดที่ใช้ Windows 11 อยู่นะครับ แล้วก็มีปัญหานะ ที่เวลาคุณดู YouTube แล้วก็เสียงเบานะ วันนี้ผมมีวิธีการแก้ไขปัญหานะ ที่จริงผมเคยทำอยู่ในตัว Windows 10 นะ โอ้คนเข้าไปดูเยอะมากนะ ถ้าจำไม่ผิดเป็นแสนนะครับ ในที่นี้จะเป็น Windows 11 ที่จะทำนานแล้วนะ แต่ไม่ได้ทำนะ นอกจากไอ้ YouTube แล้วก็ รวมถึงอย่างอื่นด้วยไม่ว่าคุณจะเปิด เกมเปิดอะไรก็แล้วแต่นะ ในเครื่องคอมพิวเตอร์ของคุณนะที่คุณใช้ตัว Windows 11 อยู่แล้วมีปัญหาเสียงเบานะ วันนี้ผมมีวิธีการแก้ไขปัญหานะ วิธีการง่ายๆนะ ก่อนจะไปพูดถึงวิธีการ ก่อนอื่นเลยคุณต้องเช็ค ตัวกรณีลำโพง คุณใช้ลำโพง สมมุติคุณใช้ลำโพงนะ ให้ดูที่ลำโพงก่อน เรื่องสายเรื่องอะไรนะ เสียบแน่นดีไหม volume เปิด สุดไหม ไปปิดอะไรไว้หรือเปล่านะ นี่เราดูในส่วนของเรื่อง ฮาร์ดแวร์ก่อนนะ พวก ตัวลำโพง หรือว่าจะเป็นหูฟังนะ หูฟัง เสียไหมนะ ถ้าหูฟังเสียนะ หรือว่ามันไม่ค่อยดีแล้วนะ ให้ทำยังไงมันก็คงไม่ค่อยดังใช่ไหมครับ ก็ต้องลองเช็คดูก่อน ให้คุณไปเช็คดูในเรื่องของ ระบบเสียงของคุณก่อน พวกลำโพง พวก หูฟัง พวกสายอะไรเสียบแน่นดีไหม มันสกปรกไหมอะไรกรณีมัน นะ เรื่องพวกนั้นก่อนนะ ถ้าว่ามันดีแล้ว แต่ว่าเสียงยังเบาอยู่ ให้คุณมาดูที่ตรงนี้นะ ให้คุณมาที่ตัวเนี้ย นะครับ ให้คุณคลิกเอาเมาส์มาลากๆให้ตัวแถบ taskbar มันเด้งขึ้นมาเนี่ย ให้คุณเอาเมาส์นะมาจิ้มที่ตัวเนี้ย แล้วก็จิ้มคลิกซ้ายทีนะ คุณจะเจออย่างเงี้ย แถบเนี้ยเด้งขึ้นมา ให้คุณมาดูที่ตัวเนี้ย คลิกที่ตัวนี้ต่อนะ คุณจะเห็นไหม ให้คุณมาลองดูที่ output นะ กรณีเสียงไม่ออกเลยนะ ผมเคยเป็นนะ มันเปลี่ยนเองยังไงไม่รู้นะ เสียงไม่ออกเลยนะ ให้คุณมาดูในส่วนของ output นะ ว่าคุณเลือกถูกต้องไหม ของผมมันมี หลายระบบนะ เพราะผมใช้ตัว sound card อยู่นะ มันก็จะมี sound on board sound card อะไรเงี้ย กรณีคุณอาจจะมีหลายระบบในเครื่องคุณนะ ให้คุณดูนะว่าคุณเลือก ตัว output ถูกต้องไหมนะครับ ให้คุณมาจิ้มไม่ถูกนะ ไม่ถูกก็ ให้จิ้มให้มันถูกนะ ลองดูนะ ลองจิ้มตัวนั้นตัวนี้ดู แล้วก็เปิดเล่นเสียงดูนะ แล้วก็ ในส่วน Special Sound นะ อันนี้เราข้ามไปนะครับ ข้ามไป ข้ามไป ถ้ามัน on อยู่ก็ลอง off ดูก็ได้นะ บางทีกรณีคุณใช้ลำโพง แต่คุณอาจจะไปเปิดอะไรนะ มันตัดเข้าโหมดหูฟังก็ ไม่แน่เหมือนกันนะอันนี้ผมไม่แน่ใจผมไม่ได้ใช้ตัวหูฟังนานแล้วนะแต่ถ้า Spatial Sound นะ on อยู่ให้ปิดก่อนเป็น off นะครับ ในส่วนตัวนี้ไม่ต้องไปยุ่งอะไรกับมัน นะครับอันนี้ ผมมีระบบ DTS ในตัว Sound Card อยู่นะอันนี้ข้ามไปบางคนอาจจะไม่มีนะตัว DTS นะครับ แล้วก็ให้คุณมาดูในส่วนของตัวนี้สำคัญเลยนะครับ บางทีครับมันไปลากปิดอย่างเงี้ยมันก็ไม่ดังใช่ป่ะให้คุณลากมาให้สุดนะ ทุกอันนะลากมาให้สุดอันนี้จะเป็นเสียง เนี่ยเสียงทั่วๆไปของระบบนะตัวนี้ลำโพงอันนี้เป็นเสียงลำโพง เนี่ยเขาจะบอกเลย speaker นะก็คือลำโพง System Sound คือเป็นเสียง System Sound นะ System Sound นะ ถ้าอย่างเงี้ยจะปิดไว้นะคุณไปปิดไว้หรือเปล่านะครับถ้าปิดไว้ให้มาเปิดอย่างเงี้ยถ้าปิดมีอย่างเงี้ยแปลว่าคุณปิดไว้นะให้คุณเปิดคลิก ให้เครื่องหมายกากบาทนะออกให้หมดนะครับ ถ้ามันไปเบาอย่างเงี้ยให้คุณลากไม้สุดนะครับ คุณดูไว้ว่ามันมีกี่อย่างที่เปิดอยู่ลากไม้สุด ถ้ายังนะให้คุณมาที่ตัวฟันเฟืองเห็นไหม นะครับ มาที่ตัวนี้ ในที่นี้ให้คุณมา reset ก่อนก็ได้นะครับ คลิกที่ reset เลยนะครับแล้วเดี๋ยวเขาจะหมุนหน่อยหนึ่งนะครับแล้วก็ลองเล่นเสียงดูว่าเสียงมาไหมนะ แล้วก็ในส่วนของตัวนี้คุณลองลากดูนะ ว่าดังไหม ว่ามันดังไหม ก็ในส่วนของตัวนี้เหมือนกับที่ผมคลิกให้ดูเมื่อกี้ในส่วนของ output นะ สามารถดูที่ตัวนี้ได้เหมือนกันนะว่ามันถูกต้องไหม นะครับ ตัว output นะว่ามันคุณเลือกถูกต้องไหมลองจิ้มดูนะกรณีคุณอาจจะเหมือนผมนะมีหลายระบบนะ แล้วก็ตัว input ก็คืออันนี้ input ก็พวกไมโครโฟนนะกรณีคุณใช้ไมโครโฟนนะบางทีเสียบไปเอาเสียงไม่ดังนะอาจจะเลือก input ผิดนะก็ลองดูมาเลือกให้มันถูกต้องนะครับว่าคุณ input device ผ่านอะไรอยู่ของผมผ่าน sound card นะ แต่แล้วก็ system sound นะสามารถคลิก มาลากให้มันสุดเลยคลิกอย่างนี้ได้นะครับ ลองดูว่ามัน default ไหม ถ้าไม่ default ก็มาเลือกให้มันเป็น default นะ อะไรอย่างเงี้ย อันนี้ส่วนของแอปนะผมเปิดตัว Action ดูนะครับ Google Chrome ดูว่าเนี่ย Chrome บางทีเราเล่น YouTube ผ่าน Chrome นะ คุณจะลองจิ้มที่ default กันก็ได้ default ก็ค่าเริ่มต้นของระบบนะ ถ้ามันยังไม่ดังอีกก็ลองเลื่อนมาที่ส่วนของสมมุติเป็น sound card ก็ตัวนี้นะลองดู เล่นเสียงดู นะครับ แนะนำให้ลากไปให้สุดเลยแล้วก็ค่อยไปเบาที่ตัว volume ลำโพงแทนนะครับ แล้วก็ ในส่วนของตัวนี้ก็ดูว่ามัน default ไหม จะมีสามารถคลิกได้อย่างนี้เหมือนกันแล้วก็ ลอง reset ดูนะได้เหมือนกันนะครับ เนี่ยก็เป็นวิธีการแก้ไขปัญหานะตัว YouTube นะในตัว Windows 11 นะ เล่นแล้วเสียงไม่ค่อยดังนะอ๋อแล้วก็อีกอย่างเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดู ในส่วนของตัวเนี้ย เวลาคุณเปิดเล่นวิดีโอใช่ป่ะครับมันข้างใต้คลิปอ่ะมันจะมีเหมือนรูปลำโพงอยู่นะ เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูกันนะ ตัวเนี้ยคุณดูว่าคุณไปลากปิดไว้หรือเปล่าให้คุณมาลากมาให้สุดนะครับ ถ้าดูว่ามันดังไหม นะครับเนี่ยก็เป็นวิธีการแก้ไขปัญหานะตัว YouTube นะเสียงเบานะจะไม่ว่าจะเป็น YouTube เป็นเกมเป็นแอปเป็นโปรแกรมอะไรต่างๆนะที่ต้องเล่นเสียงนะในตัว Windows 11 นะถ้าคุณเจอกรณีแบบปัญหาเสียงเบานะ ในกรณีที่ว่าไม่ได้เป็นที่ลำโพงหรือหูฟังคุณนะ คุณลองทำตามผมดูนะครับครับยังไงคลิปนี้ถ้าเป็นประโยชน์ก็รบกวนฝาก กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้แค่นี้ก่อนนะครับครับสวัสดีครับ